สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านยูรังสิตคลองหนึ่งครับ อ่าตัวนี้เป็น หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ สีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ หน้ากล่องเขียนแดงนะครับอ่าใครสนใจทัก Facebook มาได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าในช่องใน YouTube นะอ่าก็ตัวนี้ตัวจริงจะออกสีแดงอิฐนะครับ ตัวจริงจะสว่างกว่านี้นิดนึงนะครับ เหมือนจะคล้ายๆส้มนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะกึ่งๆส้มนิดนึงนะครับ แต่จะไม่ส้มปี๊ดนะ สีแดงจะเป็นที่กล่องนะครับอ่าตัวรองเท้าจะออกส้มอิฐนะครับ ประมาณนี้นะอ่าเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างพื้นเคลือบเงานะครับ ขอบผ้านะครับอ่าเจ็ดสิบก็จะขายดีนะครับ จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ป้ายดำนะครับอ่าก็มาดูตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ เบอร์รองเท้าเหมือนเดิมนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ ไม่มีไซส์ครึ่งนะครับอ่าเงาเงาวิ่งวิ่งอย่างนี้เลยนะครับอ่าที่ร้านขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนะครับ Shopee นะครับ เรามี สอง ชื่อนะกร Converse แล้วก็กรรังสิตนะครับ โปรโมชั่น Shopee ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประเทศราคาตามป้ายเลยนะครับอ่ายังไงผมฝากด้วยนะครับ ก็ที่ร้านเปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันนะครับ มีโปรโมชั่นก็เยอะเลยนะครับ ดูที่หน้า Facebook นะครับ ลดเยอะมากๆนะครับ สีแดงสีแดงก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบแดงเลือดหมูนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แดงมีหลายแดงนะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแดงส้มเลย แดงสว่างนะครับ อันนั้นหมดไปแล้วนะ ลดราคาหมดไปแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ตัวจริงสวยนะครับ สนใจทักมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ของแท้ผลิตครั้งเดียว หมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่เหมือนของปลอมนะ ผลิตตลอดไม่มีวันหมด ร้านกรนะครับ ผมฝากด้วย สวัสดีครับ